ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าในฐานะโฆษกกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนมิถุนายนปีนี้ลดลง 0.25% โดยปัจจัยหลักมาจากการลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มพลังงานได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงและค่ากระแสไฟฟ้าประกอบกับราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสดหลายอย่างโดยเฉพาะไข่ไก่ผักสดและผลไม้สดปรับตัวลดลงค่อนข้างมากอย่างไรก็ดียังมีสินค้าอาหารบางรายการที่มีราคาสูงขึ้นอาทิเนื้อสุกรและอาหารสำเร็จรูปสำหรับราคาสินค้าและบริการอื่นๆส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อไม่มากนักค่ะส่วนแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้คาดว่าจะอยู่ระดับใกล้เคียงกับไตรมาสที่ 2 โดยมีปัจจัยสนับสนุนให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงได้แก่ 1. ราคาน้ำมันดิบดูไบในตลาดโลกต่ำกว่าปีก่อนหน้า 2. ภาครัฐมีแนวโน้มดำเนินมาตรการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการปรับลดค่า FT งวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมลง 17 สตางค์ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าลดลงเหลือ 3.98 บาทต่อหน่วย 3. ฐานราคาผักสดในปีก่อนหน้าอยู่ที่ระดับสูงและ 4. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดของผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ยังคงคาดการอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปีนี้อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1% ค่ากลาง 0.5% ซึ่งเป็นอัตราที่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันและหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญจะมีการทบทวนอีกครั้งค่ะ